ไหว้พระ
ขึ้นไหม ใช่
อะไรนะ
ไม่ใช่ไม่ยกอย่างนั้นนี่เขาบอกว่า นั่งคุกเข่าชิดตัวช้างเสมอด้านหน้าช้างไอ้ด้านข้างที่ถนัด ตั้งใจให้มั่น ผู้ชายให้ยกด้วยนิ้วก้อย
ไม่เอาไม่เอาไม่ มาอย่าเล่นรถ
ยกช้างให้มาก
กราบพระให้แม่ดูก่อนกราบพระแล้วทำไง วางไม่เอาไม่เล่นไม่เล่น
ถ้าประสบความสำเร็จอะให้ยกช้างนี้ขึ้นแต่ถ้าไม่ประสบความสำเร็จก็คือไม่ขึ้น
อ๋อใช่พอเนี่ย
แต่ตั้งเขาตั้ง
กราบพระแล้วเร็วกราบแล้วเร็วทำไงเนี่ยลงไปแล้วไปนี้ไปเล่นข้างล่างไป
เออ
ฮะ กินน้ำเหรอ ไปเล่นข้างล่างไป จับไปดีจับไปดี เอ้ยร้อนร้อนร้อน ขา เอาใส่ลูก ทางนี้ ทางนี้ เอามา เอาเร็วๆ เอา เอาไปเลยทางนี้ลงมา มา ลงไปเลยเข้าที่ระวังระวัง <laughs> เย้ ใช่ ขึ้นมาแล้วได้อะไรได้โชค ได้โชคใช่ไหม เสร็จแล้ว ทำแป๊บเดียวเนี่ยไปไหนต่อเขาอยากจะเล่นไหน